อืม นอนแผ่สิบสลึงเห็นหน้าแม่ มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาแต่เช้าเลย ทำเป็นง่วงเหรอ มาอ้อนแม่แต่เช้าเลยเหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> อากาศแบบ แม่ว่ามันสิหนาวล่ะค่ะ เป็นแห้งๆค่ะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นแบบ เป็นแบบว่าฝนตกลงมานำพร้อมเด้พี่น้อง ต้น ต้นไม้แม่น้อยสิเริ่มแห้งเด้บัดนี้ แห้งๆ จักหน่อยสิได้หด โอ้ยอย่ามาเมาใส่แม่ เดี๋ยวแม่ แม่ถ่ายคลิปก่อนลูก ไปตรงนั้นไปเนาะ ไหนไหนไปเข้ากล้องให้แม่หน่อยสิ ทำหน้าหล่อๆ ทำหน้าหล่อๆ ไหนอย่านอน มันไม่เห็นหน้าหล่อ พุ่นน่ะ โอ้ย ผู้หายเอ้ย อ่ะ เป็นแห้งๆล่ะค่ะ จังว่าแม่น้อยนี่มักปลูกต้นไม้อะ ที่มันบ่ค่อยได้รดน้ำจั่งซี้นะค่ะ เอ้ย บักฮุ่งต้นนั้น อุ้ย จักหน่อยก็สิสุกเดะ ไอ้ต้นมะกรูดค่ะ ให้หลานตัดออกเพราะว่ากิ่งมัน มัน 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 มันขึ้นบักสูงแล้วมันโน้มใส่ไอ้หลังคา บัดนี้ให้หลานตัดออกค่ะ แตกใหม่แหมพี่น้อง เบิ่งแม่น้อยสิเอาให้เบิ่งบางอย่าง ตัดออกแล้ว แล้วก็แตกกิ่งใหม่ค่ะ เป็นหยังแม่น้อยจั่งเอาไอ้ผ้ามัดไว้ เพราะว่ามันจะมีไอ้ ไอ้หอยอะค่ะ หอยกระดุมอะ แม่น้อยก็ว่าเป็นหยังมัน มันแตกแล้วมัน มันคือหัก กิ่งมันก็สิแบบ มันก็สิออกเลยนะคะเนี่ย มันก็จะหลุดออกเลย เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย มันหลุดออกเลยค่ะ ก็เลยมาสังเกตเบิ่ง เนี่ย เนี่ย กิ่งตัวนี้บักสูงเลยพี่น้องเนี่ย ตรงนี้แตกไปบักสูงเลย เนี่ย มันก็หลุดออก เป็นเพราะว่ามัน บักหอยค่ะ บักหอยเลาสิมาเลีย เนี่ย บักหอยเลาสิมาเลียหม้องนี้มัน กิ่งมันก็หลุดออกเลย สังเกตเบิ่งเพราะว่ามันหลายกิ่งค่ะ บัดนี้แม่น้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แม่น้อยก็เลยเอาผ้ามาพันไว้ตรงตุ่มเลาเนี่ย ตรงกิ่งเลาที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ย เอาผ้าพันไว้พันไว้บ่ให้ บ่ให้หอยมาเลียค่ะ หลังจากแม่น้อยเอาผ้าพันไว้เนาะ รอด ถ้าว่าซั้นแม่น้อยว่าไปเบิดทุกกิ่งล่ะ เนี่ยแม่น้อยเอาผ้า <laughs> เอาผ้ามาพันไว้ค่ะ บ่ให้หอยมันมาเลียตรงเนี้ย เพราะว่าถ้ามาเลียตรงนี้ปึ๊บ กิ่งก็หลุดลงไปหลุดออกไป คือสิรอดอยู่ค่ะบัดนี้